เศษ สองร้อยยี่สิบเอ็ดส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกมรักศักดิ์ศรีบุตรีดยุกเล่มเจ็ดแรงเออยู่อยู่เมลิสกับโดนบิดาสั่งให้เลิกจับดาบแถมยังหมายจะจับเธอให้มั่นหมายกับบุตรชายของเสนาบดีทั้งทั้งที่หัวใจของเธอกับรับรู้แล้วว่ารักหลุย จึงได้แต่ต้องตัดใจจากเขาเพราะความรับผิดชอบต่อตระกูลและไม่อยากที่จะขัดขวางความสำเร็จของเขาแต่กลับต้องพบกับสิ่งที่คาดไม่ถึงเธอยังต้องพบกับการสั่งสอนความเป็นกุลสตรี เพื่อเป็นบุปผาแห่งวังหลวงที่ทุกคนกล่าวถึงเนื้อเรื่องในเล่มนี้ยังคงเป็นเรื่องราวของแม่นางเอกที่ต่อจากเล่มที่แล้วเพียงแต่ฉากการดำเนินเรื่องจะเปลี่ยนฉากจากการที่ตัวเอกจะต้องฝึกฝนและต่อสู้ด้วยดาบ มาเป็นการต่อสู้และฝึกฝนในการเข้าสังคมแทนเราจะได้เห็นถึงการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นการเปลี่ยนสนามรบของตัวละครถึงแม้หลายสิ่งหลายอย่างจะพอคาดเดาได้ง่ายถึงตัวตนของหลุยพ่อนางเอก แต่ในเล่มก็สามารถอ่านได้ถึงความรักของทั้งคู่ที่ดูเหมือนจะหวานกว่าคู่ของลูกเสียอีกทั้งยังมีฉากในวังและการเข้าสังคมที่ในรุ่นลูกแทบจะไม่ค่อยได้กล่าวถึงเท่าไหร่นักมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ เล่มนี้ยังคงเป็นการเล่าอดีตตอนเมนลิสแม่ไอริสนางเอกของภาคเสริมหลังจากที่เมนลิสทราบว่าผู้หญิงไม่สามารถเข้ากองทัพได้และได้รับการชี้นำจากหลุยพ่อไอริสว่าการเข้ากองทัพเป็นวิธีการหรือเป้าหมายเมื่อเมลิสได้คำตอบว่าเป็นเพียงวิธีการเธอที่มีเป้าหมายคืออยากปกป้องทุกคนไม่อยากให้ใครต้องทุกข์จากการสูญเสียบุคคลที่รักไปจึงเลือกที่จะมุ่งหน้าต่อไป แต่อยู่ๆกาเซลบิดาเมนลิสแม่ทัพใหญ่กลับบังคับให้เมนลิสทิ้งดาบและให้มั่นกับบุตรชายของเสนาบดีซึ่งในตอนแรกเมนลิสไม่ยินยอมคิดที่จะคว้าดาบหนีออกจากบ้านแต่ก็โดนกาเซลขัดขวางไว้ก่อนที่จะได้เจอกับพาร์ค พี่ชายเมนลิสที่กลับจากโรงเรียนได้มาพูดคุยกับเธอเขาได้บอกให้เมนลิสตระหนักถึงหน้าที่และเป้าหมายของเธอที่อยากปกป้องทุกคนถ้าหนีไปนอกจากจะไม่สามารถทำได้แล้วยังไปขัดขวางถึงความฝันของหลุยด้วย แต่ถึงเมนลิสเลือกที่จะหนีไปเขาก็ไม่ว่าแต่ให้เมนลิสเลือกในสิ่งที่เธอไม่เสียใจภายหลังก็แล้วกันจนสุดท้ายเมนลิสจึงตัดสินใจจะไปดูตัวเพราะมีแต่วิธีนี้เท่านั้นเธอจึงสามารถปกป้องทุกคนได้ แม้จะต้องตัดใจจากหลุยทั้งๆที่เธอจะรักเขาก็ตาม เมื่อเมนลิสไปถึงตระกูลดยุคอเมเรียที่เป็นเสนาบดีกับพบว่าลุงโรเมลที่มักมาดื่มเหล้าที่บ้านเธอคือเสนาบดีของอาณาจักรแถมเมื่อพบยังบุตรชายของเขากับคือหลุยอีกต่างหาก ส่วนหลุยมาที่นี่เพราะต้องการปฏิเสธการมั่นเขาไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจของตระกูลฝ่ายภรรยาก็ประสบความสำเร็จได้ แต่เมื่อพบว่าอีกฝ่ายเป็นเมนลิสจึงบอกรักเธอและขอมั่นด้วย ซึ่งเมนลิสที่รักเขาก็ดีใจและยินดีตอบรับถึงการมั่นนี้ แต่สิ่งที่รอเมนลิสหลังการมั่นคือการเรียนรู้ความเป็นกุลสตรีจากออเรเลีย แม่หลุย เธอต้องเรียนรู้มารยาทต่างๆ ตั้งแต่การแนะนำตัวดื่มชา ประวัติศาสตร์ตลอดจนการวางตัวสีหน้าและความสัมพันธ์ของเหล่าขุนนาง เพราะแค่การพูดคุยกันสามารถกำหนดถึงรายได้และชีวิตของคนในเขตปกครองได้ว่าจะรุ่งเรืองหรือตกต่ำ ทั้งยังได้ทราบว่า ออเรเลียยังได้ใช้การพูดคุยระหว่างงานเลี้ยงน้ำชาแนะนำใบชาในเขตปกครองแอนเดอร์สันของเมนลิสอีกด้วย ซึ่งออเรเลียก็รักและดูแลเมนลิสราวกับเป็นบุตรของตน ในระหว่างที่เมนลิสกลับจากการเรียนรู้กับออเรเลีย ก็ได้พบกับอันนาและเอเนรีนสองพี่น้องฝาแฝดที่ต้องการพบกาเซล เพราะอยากเข้ากองทัพทำให้เมนลิสที่ทราบว่าทั้งสองฝึกฝนการต่อสู้และเหมือนได้เห็นถึงตนเองในอดีต จึงตัดสินใจช่วยให้ทั้งสองได้พบกับกาเซล กาเซลที่ได้พบและพูดคุยก็ทราบว่าทั้งสองมีบ้านเกิดเป็นหมู่บ้านเดียวกับที่กาเซลได้พบกับเมลิลดาแม่เมลิสที่ตายไปจึงตัดสินใจรับทั้งสองให้มาเป็นสาวใช้ของเมลิสแหลกกับการที่ทั้งสอง จะได้ฝึกฝีมือกับกองอัศวินของแอนเดอร์สันได้ ซึ่งทั้งสองก็ยอมรับด้านเมนลิสที่ต้องการปิดบังถึงฝีมือดาบของเธอจึงให้ยายที่เป็นคนดูแลของเธอช่วยฝึกฝนการเป็นสาวใช้ให้กับอันนาและเอเนรีน ทั้งยังช่วยกันทั้งสอง ออกไปในเวลาที่เมนลิสต้องการฝึกดาบเพื่อไม่ให้ทั้งสองทราบจนกระทั่งยายล้มกระดูกหักจนต้องกลับไปรักษาตัวที่เขตปกครอง จึงทำให้อันนาและเอเนรีนได้ดูแลเมนลิสในฐานะสาวใช้อย่างเต็มตัว เมื่อเมนลิสได้เดินทางไปเที่ยวต่างเขตเพื่อศึกษาถึงเรื่องราวของเขตต่างๆระหว่างเดินทางกลับกับได้พบถึงโจรปล้นหมู่บ้าน เอเนรีนที่ต้องการช่วยหญิงสาวที่โดนจับตัวไปจึงบุกตามโจรเข้าไปในป่า ทิ้งยังอันนาให้กลับมาบอกข่าวเมนลิส แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือเมลิสที่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วได้จับดาบออกไปสังหารโจรได้อย่างง่ายดาย ทำให้อันนาและเอเนรีนตกใจถึงความเก่งกาจของเธอและถามถึงสาเหตุ เมลิสจึงบอกว่าเธอฝึกดาบ เพราะต้องการแก้แค้นให้แม่ที่โดนโจรฆ่าตาย แต่พ่อของเธอได้สังหารโจรไปแล้ว อันนาและเอเนรีนที่ทราบถึงความฝันของเมลิสที่เคยอยากเข้ากองทัพจึงถามออกไปว่า ล้มเลิกไปแล้วหรือ เมลิสจึงถามกลับไปว่า การเข้ากองทัพเป็นวิธีการหรือเป้าหมาย จึงทำให้ทั้งสองทราบถึงคำตอบทำให้ทั้งสองยังเป็นสาวใช้ของเมลิสและฝึกฝีมือต่อไป เมื่อหลุยทราบเรื่องของเมลิสเจอพวกโจรจึงมาหาเธอด้วยความเป็นห่วง ด้านกาเซลที่ทราบจากโรเมว่าคนที่วางแผนสังหารเมลิลดาและจะสังหารพักกับเมลิสคือเวลที่เป็นน้องชายของตนเวลที่ไม่พอใจกาเซลที่เคยออกจากตระกูลไปแล้วได้กลายเป็นวีรบุรุษ จนกลายเป็นผู้นำตระกูลแทนตนที่พยายามมาตลอด แต่กาเซลที่ใจอ่อนกลับไม่สามารถสังหารเวลที่เป็นน้องชายได้จึงสั่งกักตัวอีกฝ่ายตลอดชีวิตก่อนที่จะบอกความจริงให้พักกับเมลิสได้ทราบ ซึ่งทั้งสอง ก็เข้าใจถึงความเจ็บปวดของกาเซลจึงไม่ได้ต่อว่าอะไร เมลิสได้พาอันนาและเอเนรีนไปซ้อมกับกองอัศวินจนได้พบกับเบิร์นที่เป็นคนรับใช้ของหลุยเข้ามาขอฝึกซ้อมด้วย ทำให้เบิร์นสนใจยังเอเนรีนอยากจะขอให้หลุยช่วยพาเธอมาฝึกฝนงานเบื้องหลังกับเขา ซึ่งหลุยก็บอกว่าจะลองคุยกับเมลิสดู เมื่อถึงเวลาที่เมลิสต้องเปิดตัวในแวดวงขุนนาง เธอจึงเปิดตัวในงานเลี้ยงในพระราชวังของพระราชินี ในฐานะคู่หมั้นของหลุยซึ่งพระราชินีที่พอใจเมลิสมาก จึงพูดคุยกับเธอมากเป็นพิเศษทำให้หลุยต้องออกมาแสดงออกกับพระราชินีว่าเขาและเธอรักกันมากแค่ไหน แต่พระราชินียังไม่ยอมแพ้หลังจากที่หลุยกับเมลิสเต้นรำเสร็จก็ให้องค์ชายรัชทายาทมาขอเมลิสเต้นรำด้วย หลุยยังพาเมลิสมาแนะนำให้กับเหล่าขุนนางและภรรยาขุนนางทั้งหลายรู้จัก ทำให้เมลิสได้รับจดหมายเชิญไปงานเลี้ยงน้ำชามากมาย จนเมลิสจึงได้จัดงานเลี้ยงน้ำชาเชิญทุกคนเป็นการตอบแทน และยังโชคดีที่ได้หญิงสาวที่เป็นนักร้องโอเปร่าจากคณะละครที่เคยช่วยไว้จากโจรป่ามาช่วยร่วมแสดงในงานเลี้ยงนี้ด้วย จึงทำให้งานเลี้ยงน้ำชาของเมลิสประสบความสำเร็จยิ่ง พอถึงเวลาที่โรงเรียนเปิด เมนลิสต้องเข้าเรียนในโรงเรียนขุนนาง ชาเรีย หญิงสาวที่โดนลักพาตัวแล้วได้เมนลิสช่วยไว้ ได้เข้ามาขอบคุณที่เมล เมนลิสที่ปลอมตัวเป็นองครักษ์ของตนเองเวลาไปฝึกดาบที่เคยช่วยเธอไว้และขอเป็นเพื่อนกับเมนลิส ในโรงเรียนเมนลิสได้พบกับหลุยที่เป็นประธานนักเรียน หลุยที่มาเดทและแสดงความรักกับเมนลิสจนทำให้เหล่าบุตรสาวขุนนางที่เป็นรุ่นพี่ไม่พอใจจึงมาหาเรื่องเมนลิสแต่เมนลิสกลับรับมือได้อย่างสบายสบาย ไม่หวาดกลัวแม้อีกฝ่ายจะเป็นรุ่นพี่ จึงทำให้ชาเรียที่ได้แอบตามมาจึงแน่ใจว่าเมนลิสคือเมลที่เคยช่วยเธอ ชาเรียยังแสดงความประทับใจเมนลิสออกมาต่อหน้าองค์ชายรัชทายาทที่ตามมาอีกคนด้วย หลังจบเรื่องชาเรียจึงเข้ามาพูดคุยขอบคุณและขอเป็นเพื่อนกับเมนลิสอีกครั้ง จนทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันด้านองค์ชายรัชทายาทที่เข้าเรียนในปีเดียวกันก็ได้มาพบกับเมนลิส พร้อมทั้งบอกว่าได้รับคำสั่งจากพระราชินีให้คอยจับตาดูเธอ จึงทำให้เมนลิสทราบจุดประสงค์ของพระราชินีที่อยากให้เธอแต่งงานกับองค์ชายรัชทายาท และทราบดีว่าองค์ชายรัชทายาทไม่ได้มีความคิดเดียวกัน เมนลิสจึงถามออกไปและทราบว่าองค์ชายรัชทายาทมีหญิงสาวที่ชอบอยู่แล้ว พอเมนลิสมาบอกให้หลุยฟังหลุยก็บอกว่าเขาเดาได้อยู่แล้ว และไม่คิดจะปล่อยมือจากเมลิสแม้อีกฝ่ายจะเป็นพระราชินีก็ตาม ก่อนที่เมื่อโรงเรียนปิดเทอมที่เมลิสกลับบ้านก็ได้รับบัตรเชิญร่วมงานเลี้ยงจากพระราชวังที่กำลังจะจัดขึ้น